สวัสดีครับผม I love sandwich cheese ก็อันนะหลังจาก ลงคลิปนั้นไปก็ขอทำคอนเทนต์ใหม่สักหน่อยแล้วกันอ่ะคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปล้อเลียนเพื่อนนะครับ เพื่อนผมเป็น fic นิยายของเพื่อนผมในรีดอะไรนะ ก็นั่นแหละ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับกับ นิยายของอุ้ยนะครับ เรื่องความรักเหนือความเป็นจริง บทที่1จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ก็เป็นปกตินะครับที่เขาจะใช้ชื่อแบบนี้มันเป็นปกติจะตาย ผมบอกเลยว่าจะตายมันปกติมาก ใช่ใช่ใช่มันถึงมันจะซ้ำกับคนอื่นมันจะซ้ำกับบางคนนะ แต่ว่าแบบมันก็สามารถสื่อได้ว่าสิ่งที่เขาจะต้องการบอกในเกี่ยวกับตอนนี้มันคืออะไรโดยสิ่งที่ปกติมากครับ ผมให้อภัยนะตรงนี้ได้ณบ้านของพิมพ์ วงเล็บนางเอกหนึ่งตรงนี้เขาจะบอกก็ได้นะครับ มันก็ไม่รู้ไม่แปลก ลมโชยเข้ามาผ่านมาทางหน้าต่างของ ห้อง พิมพ์ตื่น ขึ้นมาอย่างสดใสวงเล็บมั้ง คือณตรงนี้คุณแค่ลบวงเล็บแบบเนี้ย แบบแค่นั้นเลยจริงๆอ่ะคือมันจะดีขึ้นเว้ยคุณเชื่อผมไหมเออนั่นแหละ <laughs> โอเคกินน้ำแป๊บนึง เออ น้ำเปล่าอร่อย มาเราจะมาต่อกันนะครับ อ่ะ เสียงที่ได้ยินมาจากชั้นล่างของห้องพิมพ์ พิมพ์กินข้าวจ้ะ อ๋อแล้วก็ปกติแล้วมั้ง เสียงของแม่พิมพ์ตะโกนขึ้นมาพิมพ์เดินลงไปกินข้าวด้วยสภาพงงเงียจนเกือบตกบันไดฮะ อะไรวะ ความจริงเนี่ยตรงนี้คุณแค่ บอกว่าด้วยสภาพงงเงียจนเกือบตกบันไดแค่นั้นพอไม่ต้องมีวงเล็บเกือบอีกทีหนึ่งอ่ะ มันจะดีขึ้น นะคุณอุ้ย <laughs> ช่วยผมเถอะ จริงๆผมว่าเขาแค่เปลี่ยนไปทำนิยายแชทมันน่าจะรุ่งกว่านะเข้าในวันนั้นอ่ะฮะเดี๋ยว ตรงนี้มันดูติดขัดหรือผมคิดไปเองว่าไอ้เขาว่าวันนั้นเนี่ย พิมพ์ตั้งใจลิ้มรสของต้มยำกุ้งที่แม่ทำ สุดยอดอร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่ คุณอุ้ยครับ คุณช่วยบอกผมได้หรือเปล่าครับว่าทำไม ครับคุณอุ้ยคุณ ต้องใส่ <laughs> ตัวหนอนสองตัวทำไมอ่ะบอกผมได้ไหมเออ นะบอกผมดิ พิมพ์กินด้วยความอร่อยมึงจะบอกว่าอร่อยสองรอบทำไมวะเหมือนเขาพยายามจะย้ำนะครับว่า จานนี้มันอร่อยมากๆเหมือนกับเชฟมิชลิน5ดาวทำเลยพิมพ์รีบกินรีบไปรอฮะอะไรคือรอรออ๋อเขาจะบอกว่าโรงเรียน มึงไม่ต้องบอกว่ารอรอถ้ารอรอน่ะมันไว้ใช้พิมพ์ใน fic แชทเว้ยมึง ตีไว้อะณโรงเรียนวันนี้คือวันเปิดเทอมวันแรกทุกคนเพิ่งได้เจอกัน วงเล็บครั้งแรก ก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมก็อีกทีหนึ่งคือตรงเนี้ยก็แบบมันเหมือนเดิมอ่ะคุณแค่แบบ เนี่ยเหมือนภาพเนี่ยมึงทำการจัดการวงเล็บออกไปอ่ะมันโอเคเลยเว้ยถ้ามึงทำอย่างนั้นแหละ พิมพ์อยู่ห้องม.4/1 ที่นั่งอยู่ขอบหน้าต่างด้านข้างมีผู้หญิงที่สวยมากๆเฮ้ยตัวนี้ขอลองนะเอ้ยแค่ตัดวงเล็บออกไปนะได้โปรดเถอะมันจะโฟล์ขึ้นมากเชื่อกูและเราก็จะได้รู้เป็นครั้งแรกว่าพิมพ์เป็นพวกชอบเพศเดียว คืองี้นะอุ้ยมึงเห็นนี่ไหมอ่ะนี่เขาเรียกว่าธงเลสเบี้ยนเว้ยเขาเรียกว่าเลสเบี้ยนนะนะอุ้ยคือผมค่อนข้างจะขัดใจกับ dialogue นะตรงนี้มากๆเลย ครั้งแรกที่พิมพ์ได้เจอคนที่นั่งข้างๆของเขา ใช้คำว่าเธอได้ไหมพิมพ์ตกหลุมรักเธอในทันที ว้าว ว้าวจุฬาเลยว่ะพี่ เธอน่ารักเกินกว่าที่เราจะรับไหวไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ สงสัยน่าจะน่ารักจริงๆ พักเที่ยงพิมพ์ที่ยังไม่มีเพื่อนมานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวที่โรงอาหารจู่ๆสาวน้อยคนนั้นก็เดินมาขอนั่งโต๊ะข้างเดียวกับพิมพ์ เอื้อม What do you mean เอื้อม ถ้าสมมติว่าเป็นคุณคุณจะทำยังไงครับถ้าสมมติว่าคุณกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารกินต้มยำกุ้งด้วย นะครับแล้วจู่ๆก็มีคนเดินมาหาคุณแล้วก็บอกว่า เอื้อมขอนั่งด้วยได้หรือเปล่าอย่างนี้คุณจะรู้สึกยังไงครับผมขอถามหน่อย คุณคงจะรู้สึกว่ากูต้องตอบยังไงวะ ตรงนี้ครับพิมพ์จะตอบว่าได้สิ พิมพ์พูดอย่างเขินๆสาวคนนั้นเริ่มแนะนำตัวฉันชื่อ หรือถ้าให้อ่านอีกแบบนึงก็แอดแฮชแท็กบาทแอดแฮชแท็ก แต่เอาเป็นว่ามันชื่อนั่นแหละ คะอ่ะมึงเขียนตรงนี้ก็ผิดแล้วคะขะเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะข้างๆคุณน่ะ มึงคือเขียนด้วยนอนหนูไม่เอกสระอะก็ได้น่ะน่ะ นี้ครับเขาจะมีอธิบายว่าเสียงจาก รถขายกระเทียมมาขัดตอนสาวคนนั้นพูดชื่ออยู่แต่ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคือรถขายกระเทียมในโรงเรียนอ่ะนึกออกใช่ไหมรถขายกระเทียมในโรงเรียนอ่ะมันแปลกเว้ย ฮะเธอชื่ออะไรนะ เสียงรถมันกบหมดเลยน่ะอ๋อชื่อเฟิร์นค่ะเอ้ยตัวนี้เขาถูกแล้วว่ะ เฟิร์นนางเอกคนที่สองโอเคตัวนี้เขาจะบอกหรือไม่บอกมันก็เหมือนกันน่ะ หลังเลิกเรียนพิมพ์บ้านของเธออยู่ทางไหนเหรอเฟิร์นถามด้วยความสงสัยทางโน่นน่ะ โน่นไหนวะ ทำไมเหรอ ฉันเดินกลับบ้านด้วยได้ไหมตรงที่ผมเพิ่งสังเกตนะครับเขาใช้ชั้นแบบ ชั้นหนังสืออ๋อต่อ บ้านฉันก็อยู่ทางนั้นเหมือนกันน่ะ เขาชวนเรากลับบ้านด้วยเหรอพิมพ์ดูกังวลว่าจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่โอเคได้สิ10 นาทีต่อมาไว้เจอกันนะเฟิร์นหลังจากนั้นเฟิร์นเธอได้เดินอ้อมกลับบ้านไปสรุปคือเฟิร์นเธอเหลี่ยมพิมพ์เฟิร์นแค่อยากรู้เฉยๆว่าบ้านเพื่อนอยู่ที่ไหนวงเล็บแค่เพื่อนพี่ชายใช้วงเล็บอีกแล้ว และคะแนนที่ผมจะให้กับเขาก็คือ ตุ๊กตาอินุมากิที่บ้านกูเต็มตุ๊กตาอาโดที่กูอยากได้ อันนี้จะเป็นคะแนนด้าน dialogue ก็คือบทพูดนั่นเองนะ ส่วนคะแนนเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะให้กูอยากอ่านต่อเต็ม 5 คือณจุดนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาแก้เนื้อหาแล้วแหละ เพราะว่าแบบ เขาบอกว่าพอจะแก้เนื้อหานะฮะ แล้วก็ตอนที่2เขาลบไปแล้ว ซึ่งณเวลาที่ผมลงคลิปนะตอนนี้คือเขาน่าจะลบตอนที่2ไปแล้วจริงๆ แบบ เขาน่าจะแก้แล้วแหละ เออเขาน่าจะเริ่มแก้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหามันไม่เหมือนเดิมก็คือคุณไม่ต้องสงสัยเลยเว้ย